เอาละครับ สวัสดี ผู้รับชมทุกท่านนะครับ อ่า เป็นยังไงกันบ้างครับ กินข้าวกันหรือยังครับ ก็ วันนี้ก็จะพามา พาพ่อบ้านนะครับ พาพ่อบ้านมาซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าของแม่บ้านนะครับ นี่ครับ เครื่องหนีบผมนะครับ เครื่องนี้ก็ แม่บ้านบอกว่า หนีบอยู่ดีก็ใช้งานไม่ได้เลยนะครับ ผมจะบอกไว้ว่าเครื่องหนีบทุกรุ่นนะครับ มันจะมีจุดอ่อนนะครับ เครื่องหนีบเนี่ยราคาหลักร้อยนะครับ บางเครื่องก็ไม่ถึงร้อยนะครับ จุดอ่อนของเขาคือนี่ครับ สายไฟนี่ครับ แล้วก็ จุดที่เสียบ่อยเลยครับนี่ครับ ทะลุครับ สายไฟมันช็อตครับ แล้วมันก็ทะลุออกมาเลยนะครับ สาเหตุส่วนใหญ่นะครับ หนึ่งนะครับ ที่พูดไปก็คือว่า สายไฟไม่ได้มาตรฐานนั่นเองนะครับ ดู แล้วก็ ส่วนที่สองคือนี่ครับ ปลั๊กไฟ แบบนี้ เวลาเราเสียบแล้ว เสียบไปนะครับ เนี่ยมันหลวมนะครับ มันหลวมแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหม นี่มันชอบหลวมแบบนี้นะครับ นี่ราคาถูกๆนะครับ อันตรายเหมือนกันนะครับ ก็จะทำการเปลี่ยนนะครับ นี่เปลี่ยนหัว ก็แทบจะทุกเครื่องนะครับ เครื่องหนีบราคาถูกก็ ถ้าเสียแล้ว ให้เช็คดีๆครับ เช็คดูเนี่ย เช็คดูแถวนี้นะครับ ตามสาย ว่ามีรอย ไหม้ทะลุออกมาหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนนะครับ ผมจะใช้เป็นหัวปลั๊กตัวนี้นะครับ นี่ ซื้อมา ยี่สิบบาทนะครับ จะดีจะดีหน่อยนะครับ มันจะดีกว่าตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะบอกว่ามันดียังไงนะครับ ลองสังเกตดูพวกกาต้มน้ำหรือหม้อหุงข้าวนะครับ เนี่ยตรงนี้มันชอบละลายนะ บางคนก็ใช้จนโอ้โหละลายมาถึงนี่หมดนะครับ จนเห็น เหล็กเลย แทบไม่เหลือ สาเหตุมันก็แบบนี้แหละครับ เนี่ยมันหลวมอ่ะ เสียบเข้าไปมันก็อยู่อย่างนี้ครับ สะสมความร้อนไปเรื่อยๆมันก็ละลายนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนเป็นแบบนี้นะครับเนี่ย เสียบไปแน่นเลยนะครับเนี่ย นี่ไม่ได้ไฟดูดนะครับ ดึงให้ดูเฉยๆไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ อ่ะเดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนกัน อ่ะก็ทำการเปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะ ท่านพ่อบ้านนะครับ พ่อบ้านใจกล้านะครับ เวลา เครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้าน ของแม่บ้านท่านพังนะครับ อย่าเพิ่งซื้อใหม่นะครับเอามาดูก่อนครับ ก็เป็นวิธีซ่อมง่ายๆนะเครื่องหนีบมัน ยากที่จะเสียนะครับ เนี่ย พวกฮีเตอร์อะไรเนี่ยมันจะเสียยากอยู่แล้วนะครับ แต่ถ้าทางที่ดีนะครับ ถ้าเปลี่ยนตรงหัวแล้วไม่หายนะครับ มันอาจจะเสียแถวนี้ก็ได้นะครับเพราะว่า สายมันเล็กนิดเดียวนะ มัน ทำให้ขึ้นขี้เกลือง่ายนะครับพอขึ้นขี้เกลือเสร็จแล้วก็ กระแสเดินไปไม่ได้ก็ช็อตอยู่ตรงนั้นแหละครับนี่สายไฟเล็กนิดเดียวนะครับ นี่ครับ อ่ะ เดี๋ยวจะทำการทดสอบดูนะครับ จะเสียบปลั๊กแล้วนะฮะ ปั๊บนี่ นี่นะครับ ผมก็ใช้ปลั๊กอย่างดีซะด้วยอ่ะ ไฟ standby ขึ้นแล้วนะครับ เดี๋ยวอุณหภูมิ ไฟอุณหภูมิยังไม่ขึ้น กดแล้วนะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ สองร้อย สองร้อยยี่สิบ ปิด ร้อนหรือเปล่า เริ่มอุ่นๆนะครับ เราจะไม่จะไม่จับนะเดี๋ยว ลวกมือเอา ปิดก่อน ก็ไม่ได้ถ่ายทำคลิปนานนะครับช่วงนี้ก็ งานหลังปีใหม่ ไม่ค่อยได้พักเลยนะครับ โอ้ ทั้งเสียงกลางทั้งแหลมนะครับขาดกระนาวนะครับ ไมค์ก็พังครับ มิกพังบ้างอะไรบ้างครับ power พังครับ ซ่อมจน ไม่ค่อยได้พักเลย ก็ ท่านใดที่ ได้เข้ามา ชมคลิปนี้นะครับ ก็ขอสวัสดีปีใหม่นะครับทุกท่านนะครับ ย้อนหลังนะครับ ผ่านไปหลายวันแล้ว ไม่ได้ถ่ายทำคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ซ่อมคาร์ดดีอยู่นะครับ คาร์ดดี ห้าพัน วัตต์ ซ่อมไม่จบสักทีครับกลิ่นคิ้วๆเดี๋ยวถอดปลั๊กดีกว่า มันทำงานตลอดนะครับเครื่องนี้เนี่ย แต่ถ้าเราใช้อย่างดีมันก็อย่างนี้นะ ถอดยาก เครื่องใช้ไฟฟ้านะครับสำคัญนะครับสำคัญต่อชีวิตเรานะครับสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะ ระมัดระวัง ระมัดระวังเออระมัดระวัง ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ก็จบ ก็ขอจบกันเลย จบกันเลยดีกว่านะครับคลิปนี้ ก็ ท่านใดที่เข้ามารับชม ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชม ไม่รู้จะจบยังไงฮะช่วงนี้ได้ทำทำคลิปนานพูดไม่ถูกนะครับ ซ่อมให้แม่บ้านเนี่ยแม่บ้านดีใจนะ ผัวเราซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าได้ สุดยอดจริงๆเนี่ย คืนนี้ จัดไปนะครับคืนนี้ รู้กันนะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับอย่าประมาทนะครับก็ ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงๆนะครับ ปีใหม่แล้วนะครับ ทำอะไรก็ คิดนะครับคิด คิด วิเคราะห์แยกแยะนะครับ การใช้ชีวิตในแต่ละวันนะครับ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ